ปฏิบัติจริงๆทานก็ต้อง ทำ ทำให้หมดเลยมีเท่าไหร่ก็ทำให้มันหมดไปเลย จะได้ไม่ต้องมาทำอีก ศีลก็รักษาตลอดเวลา ศีลก็ตั้งแต่ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไป สมาธิ ก็ทั้งวันทั้งคืน เดินจงกรมนั่งสมาธิสลับกันไป ควบคุมใจให้สงบตลอดเวลา จน จนจนจนใจนี้สงบตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในสมาธิหรือออกมานอกสมาธิก็ยังสงบอยู่ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ามีสมาธิ ถ้ามีสมาธิแบบนี้แล้วไม่ไปทางปัญญานั่นถึงจะเรียกว่าติดสมาธิ แต่ติดสมาธิก็ไม่เสียหายตรงไหนไม่เป็นอันตราย ติดสมาธิเพราะมันสุขไงมันก็ติดกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ก้าวหน้า มันไม่ได้มรรคผลนิพพาน มันได้แค่ สวรรค์ชั้นพรหมเท่านั้นเอง มันยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ โทษของการติดสมาธิก็เพียงแต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ได้สวรรค์ชั้นพรหมแล้ว ติดสมาธิเอาแค่สมาธิ ไม่เอาปัญญาต่อ แต่พวกที่นั่งยังไม่ได้สมาธิอย่าไปกลัวว่าติดสมาธิเลย